ตอนนี้มีกระแสข่าวออกมาว่าเป็นตัวยืนในการลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีในนามพรรคก้าวไกลนี่จริงไหมครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับผมเองเนี่ย สมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลแบบตลอดชีพนะครับแล้วก็ส่วนตัวก็ศรัทธาในอุดมการณ์พรรค นะครับแต่ในเรื่องของการร่วมงานทางการเมืองเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่จะ มีการเสนอตัวหรือมีการแสดงเจตจำนงในการสมัครนายกอบจ.ในนามพรรคครับ
แล้วมีที่มีกระแสข่าวอะฮะออกมาตอนนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในจังหวัดปทุมธานีนะฮะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรฮะ
จริงๆผมก็แปลกใจครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปว่า ผมเองเนี่ยไม่เคยเสนอตัวที่จะลงสมัคร ในตำแหน่งนายกอบจ.ในนามพรรคก้าวไกล นะครับก็แปลกใจว่าเกิดกระแสลักษณะนี้ได้อย่างไรนะครับก็อยากจะ ขอโทษทาง ผู้สมัครแล้วก็ ประชาชนทั่วไปผู้สนับสนุนที่ยังไม่ลืมกันนะครับก็ ขอบคุณที่ยังคิดถึงกันแล้วก็อาจจะต้องเรียนว่า ไม่มีมูลความจริงใดๆฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับ
ยืนยันและยืนยันใช่ไหมครับว่าไม่เป็น ตัวยืน
เป็นเพียงสมาชิกพรรค
อ๋อ
ครับแล้วก็ไม่เคยเสนอตัว ในการที่จะลงสมัครนายกอบจ.ในนามพรรคก้าวไกลครับ
หรือมีประเด็นปัจจัยสำคัญในการมีการขอร้องกับกันไหมฮะเกี่ยวกับนักการเมืองท้องถิ่นที่ตอนนี้มีกระแสว่ามีการเข้ามากดดันหรือมามีการมาขอร้องว่าอย่าให้ลงอะไรเงี้ย
จริงๆเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย ต้องเรียนว่าไม่มีเรื่องในลักษณะนี้เลยครับ ตัวผมเองเนี่ยหลังจากที่ เคยมีประสบการณ์ทางการเมืองในตำแหน่งสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสจ.ครับเขตอำเภอเมืองเคยลงสมัคร เลือกตั้งสส ในนามพรรคประชาธิปัตย์มา2 ครั้งซึ่งก็ล้มเหลวเนี่ย ก็ตอนนี้ก็มีภารกิจนะครับในการที่จะต้องทำในเรื่องของการขยายธุรกิจของธุรกิจขนส่งของครอบครัวนะครับแล้วก็ปัจจุบันผมก็มีลูกๆนะครับที่ยัง เล็กอยู่เลยนะฮะก็เรียนอยู่ชั้นประถม4คนโตนะครับ ก็มีภาระลักษณะนี้ฮะแต่ว่าในเรื่องการเมืองก็ยังมีความ มุ่งมั่นตั้งใจอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสัก 2-3 ปีที่จะ ทำภารกิจพวกนี้ให้สำเร็จนะครับแล้วก็ อาจจะได้มีโอกาสหน้าคงอยากจะคุยกับ ทางกรรมการบริหารพรรคเกี่ยวกับเรื่องความร่วมมือการทำงาน ในอนาคตข้างหน้านะครับ
แต่ว่าไม่ยืนยันไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มามีการ
ไม่มีครับผู้ใหญ่ในจังหวัดปทุมเราน่ารักก็เปิดกว้างกันทุกคนครับเรื่องลักษณะนี้ไม่มีอยู่แล้วครับ
ครับ